วันนี้เรามาอัปเดตกราฟมุมมองของ บี ที ซี เล็กๆน้อยๆที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราลองมาติดตามเราไปฟังในคลิปนี้กันครับ
Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something to eat.
สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency เอ้ย cryptocurrency อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่องฟรีคริปโตมาเสนอแนวคิดและมุมมองส่วนตัว ผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบห้า เดือน สอง เวลาประมาณ เก้าโมงครึ่งเป็นเวลาที่ผมกำลังอัดอยู่ กราฟอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ และก็อย่าลืมห้ามกดข้ามโฆษณาผมนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ได้มีกำลังใจทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปด้วยนะนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาอัปเดตกราฟ Bitcoin ซะส่วนใหญ่นะครับ เป็นมุมมองเล็กๆน้อยๆในเช้าวันนี้นั่นเองนะครับ ว่ามีมุมมองยังไงบ้าง มันอาจจะเป็นยังไงบ้างในเมื่อราคาวันนี้เริ่มมีการดีดตัวขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นยังไงเราลองไปฟังกันนะครับ เอาล่ะวันนี้ก็ถือว่าได้มีการกลับตัวมาหลายๆตัวเลยนะครับสำหรับเช้าวันนี้ถือว่าเขียวขจีสวยงามพอสมควร จาก Bitcoin เนี่ยก็เพิ่มมาเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ethereum เนี่ยก็เกือบ หกเปอร์เซ็นต์ หลายๆตัวก็บวกมาประมาณ สามถึงหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับเช้าวันนี้ ซึ่งมันจะเป็นการกลับตัวจริงๆหรือเปล่าล่ะ หรือว่ามันเป็นแค่การขึ้นหลอกๆแค่นั้นเอง เพราะว่าสับขาหลอกเราบ่อยเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังมุมมองต่อๆไปอีกเล็กๆน้อยๆนะครับ โอเค จากในมุมมองนี้ก็จะเป็นในส่วนของนักวิเคราะห์หลายๆคนเขาก็มองว่าในโซน สี่หมื่นสองพัน นี่แหละที่มันเป็นโซนวัดใจสุดๆเลยของ บี ที ซี ซึ่งเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเมื่อราคามันได้ลงไปเนี่ย เช้าวันนี้ราคาก็ได้มีการดีดตัวกลับขึ้นมาหรือได้มีการปรับตัวขึ้นมาได้ชัดเจนพอสมควรนะครับ เนื่องจากโอ้โหความร้อนแรงที่ซื้อขายซื้อซื้อขายกันเนี่ยตั้งแต่ช่วงที่ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย จนถึง สี่หมื่นสามพัน เนี่ยโอ้โหเป็นช่วงที่เกิดการซื้อขายกันเยอะมาก แล้วถ้าเราดูจากมุมมองของกราฟเนี่ยก็อย่างว่าครับราคาเนี่ยคือไม่ควรหลุด สี่หมื่นสองพัน ไปแล้ว ว่ามันเป็นโซนแนวรับที่น่าสำคัญแล้วก็น่าสนใจมากๆนะครับอาจจะเป็นจุดวัดใจเลยก็ได้ ถ้ามันหลุดตรงนี้ไปเนี่ยมีโอกาสร่วงไปได้ถึงประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน จนถึง สามหมื่นสองพัน เลยทีเดียว ก็คือโซนด้านล่างนี้เลยทีเดียว หลายๆคนก็เลยมองจุดนี้ว่ามันเป็นจุดที่สำคัญพอสมควรนะครับถ้ารับอยู่อาจจะมีการกลับตัวได้ แต่ในอีกมุมมองหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าสาย FUD ของ Bitcoin เนี่ยนะครับก็คือคุณ shib เนี่ยนะครับเขาได้มองว่าโอ้โหเดี๋ยว Bitcoin ยังไงเนี่ยมันก็ต้องลงไปนะครับลงไปถึงศูนย์เลยทีเดียว เพราะว่ามันเกิดเป็น double top นะครับด้านบนนี้นะใน Time Frame Weekly ที่ Bitcoin จะพุ่งไปต่อเนี่ยก็คือศูนย์นั่นแหละนะครับอ๋อเพื่อนๆเห็นเหมือนเขาหรือเปล่าคือลงไปศูนย์เลยนะฮะก็คือว่าลงไปเยอะมากๆเดี๋ยวหรือไม่มีค่าเลยนั่นเองนะครับเนี่ยลงไปศูนย์เลยนะครับ อันนี้ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับเขาก็ FUD Bitcoin มาโดยตลอดเนาะซึ่งต่อไปในส่วนแนวต้านถัดไปหรือแนวรับของ Bitcoin ต่อไปมันอยู่ที่ไหนบ้างเผื่อเพื่อนๆจะเอาไปวางแผน รับมืออาจจะไปแบ่งไม้อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าแนวรับสำคัญเลยเนี่ยเป็นโซนใหญ่ๆเลยที่เห็นได้ชัดก็คือ สี่หมื่น ซึ่งแนวรับถัดไปอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน เพื่อนๆอาจจะแบ่งไม้สุดท้ายหรือแบ่งเงินก้อนสุดท้ายไว้เนี่ยป้องกันความเสี่ยงไว้ที่โซน สองหมื่นแปดพัน ก็ได้นะครับไม่ได้เสียหายอะไร เราไม่รู้เนี่ยว่ามันจะไปทิศทางไหนแน่ๆ เนื่องจากตอนนี้ความผันผวนมันสูงมากๆ แต่ว่าเป้าทำกำไรใน long term อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นสองพัน และ หกหมื่นสี่พัน ในเป้าถัดไปนั่นเองนะครับ ทีนี้สิ่งที่ผมจะให้ดูต่อไปก็คือ total market cap ของ บี ที ซี ในภาพ long term นั่นแหละนะครับ หรือใน time frame month เนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นอะไรครับ อาร์ เอส ไอ เนี่ยยังไม่ได้ทำการ break break ขึ้นไปเลยนะครับ ยังวิ่งเป็น channel ขาลงเหมือน falling wedge อยู่เลย และกำลังวิ่งลงไปต่ำไปที่หาศูนย์เลยซ้ำยังไม่ได้ทำการตัดขึ้นเลย รวมถึงอะไรครับ เหมือนเป็นการ reaction ในส่วนแนวรับสำคัญ เป็นการดีดตัวมาหาแนวรับของเส้น อี เอ็ม เอ เท่านั้น เหมือนอย่างในอดีตเนี่ยดีดเพื่อนๆจะเห็นว่าในช่วงนี้ที่เขารับอยู่จากเส้นค่าเฉลี่ยสีแดงๆตรงนี้ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้ชัดว่าในอดีตเนี่ยก็พอจะรับอยู่เหมือนกัน แต่เมื่อ แมค ดี เนี่ยตัดลงราคาเนี่ยร่วงเลยนะครับร่วงมายันฐานตรงนี้เลยนะ คือร่วงยับเงินไหลออกไปเลยนะครับ แล้วสังเกตเห็นอะไรอีก อาร์ เอส ไอ ในส่วนของ total market cap ก็ sideway down ลงมาอีก sideway down ต่ำลงมานะครับ ลงมาถึงประมาณ สี่สิบ กว่า สี่สิบห้า นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเก้า ยังมีโอกาส sideway ลงมาได้อีกอยู่ ซึ่งถ้ามันไหลลงมาขนาดนั้นเนี่ย แล้ว แมค ดี กำลังจะตัดกันเนี่ยแล้วผมก็มองว่ามันมีโอกาสจะตัดกันสูงมากๆแล้วนะครับ ซึ่ง Sto เนี่ยมันไม่ได้หักหัวขึ้นเลยนะครับ ผมก็มองว่ามีโอกาสตัดกันลงสูงมากๆ ก็เลยไม่แน่ใจว่าการกลับตัวในช่วงสั้นๆของวันนี้เนี่ยมันจะเป็นการกลับตัวได้จริง ๆ หรือเปล่า เพราะว่าเพื่อนๆจะเห็นว่าแนวต้านสำคัญของ Time Frame Daily เนี่ยก็ยังคงมีอยู่นะครับจากเส้น trend line ที่ผมได้ตีไว้เนี่ยยังคงไม่ได้เบรกผ่านไปเลย ซึ่งเป้าที่เราควรจะไปยืนเหนือให้ได้ก็คือประมาณ สองจุดหนึ่งสี่สี่ trillion โดยประมาณ ซึ่งเป็นเป้าที่ใน Market Cap เนี่ยจะต้องไปเบรกให้ได้นะครับ เพื่อเป็นการเรียกได้ว่ากลับตัวในภาพ long term ได้ดียิ่งขึ้น ฉะนั้นแล้วถ้าเป็นการขึ้นแค่นี้อาจจะมีโอกาสลงต่อได้ เนื่องจากยังไม่ได้ผ่านแนวต้านสำคัญของ trend line แนวต้านไปเลยนะครับ ฉะนั้นเราต้องวางแผนรับมือกับความเสี่ยงอยู่นะ ยังมีโอกาสร่วงอยู่เหมือนเดิมนะครับ ถึงการจะเบรกขึ้นมาแบบนี้ โอเคนะครับ ในมุมมองของผมนะครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราไปดู บี ที ซี กันครับ อันนี้เป็น บี ที ซี ใน Time Frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งผมก็ได้บอกเพื่อนๆเหาฉลามไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะเพื่อนๆสมาชิกของช่องของผมนะครับ คือผมได้บอกเพื่อนๆไปแล้วว่าถ้ามันปิดประมาณ สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อย ได้เนี่ย ผมจะมองว่ามีโอกาสที่จะกลับตัวใน short term นะ เพื่อที่จะไป test แนวต้านถัดไปที่ สี่หมื่นสามพันหกร้อย ก็ได้มาถึงพอดีนะครับเนี่ย สี่หมื่นสามพันหกร้อย นะครับอ่าบริเวณนี้พอดีเห็นไหมครับที่ผมปักหมุดไว้ ซึ่งตอนนี้ราคาเพิ่งได้ปรับตัวลงเล็กน้อยฉะนั้นก็ได้ตรงตามแผน หนึ่ง และแผน สอง ของผมแล้วนะ ก็คือไปยืนที่ สอง ราคานี้ เป้าต่อไปเนี่ยผมมองไปที่ราคาประมาณนี้นะครับ สี่หมื่นห้าพันสามร้อย โดยประมาณ มีโอกาสที่ บี ที ซี อาจจะไป test ได้ ราคาอาจจะมีการพักตัวลงมานิดหน่อยเพื่อกลับขึ้นไป test แนวต้านถัดไปนะครับ แต่ไม่จำเป็นต้องไปถึงนะ อาจจะไปประมาณช่วง สี่หมื่นสี่พัน จนถึง สี่หมื่นห้าพัน นี่แหละ ผมมองไปประมาณนี้นะครับ มันเป็นจุดวัดใจพอสมควรนะว่าจะผ่านไปได้ไหม ถ้าผ่านบริเวณแนวต้านที่ประมาณ สี่ หมื่นห้าพันหกร้อย ไปได้เนี่ยผมมองว่าอาจจะมีการปรับตัวถัดไปอีกในภาพระยะกลางไป test แนวต้านถัดไปประมาณ สี่หมื่นแปดพัน จนถึงประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน นี่แหละก็ในช่วงปัจจุบันนี่แหละเราต้องมาลุ้นให้เขามีการ sideway ไป test ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ให้ได้ก่อน ซึ่งนี้ก็ได้ตรงตามแผนที่ผมได้บอกเพื่อนๆสมาชิกเหาฉลามไปแล้วนะครับและผมก็ได้บอกเพื่อนๆไปแล้วแหละตั้งแต่คลิปเมื่อวานว่าอะไรครับว่าผมมองว่าไอโซนช่วงเนี้ยเป็นโซนที่ใครที่รับความเสี่ยงได้มากเนี่ยสามารถพิจารณาเข้าซื้อได้เนื่องจากเขาอยู่บริเวณแนวรับสำคัญแล้วนะครับที่อาจจะพอรับอยู่อาจจะพอทำกำไรได้ แล้วก็ใกล้ที่จะ break trend line แนวต้านตรงนี้ไปแล้วเนาะเนื่องจากเมื่อวานมันเป็นแท่งช่วงนี้นะครับ time frame สี่ชั่วโมงเนาะมันเป็นแท่งช่วงนี้สองแท่งเหมือนจะเบรกแล้วก็มีการปิดต่ำลงมา แต่ก็ไม่หลุดผมก็เลยมองว่าเออสามารถแบ่งไม้เข้าซื้อได้นะ หรือเพื่อนๆลองกลับไปเปิดดูคลิปเมื่อวานได้นะครับคลิปล่าสุดเมื่อวานเนาะและนี่ก็โอ้โหกำลังพุ่งเลยนะนะครับสองเป้านี้ใครได้ทำตามแผนก็ดีใจด้วยนะครับที่อาจจะพอทำกำไรได้บ้างใน short term เล็กๆน้อยๆเนาะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาดูภาพต่อไปนะครับสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ต่อไปก็คืออะไรครับที่ผมได้พูดมาตลอดก็คือ Head and Shoulder นั่นเอง อาจจะเป็น Head and Shoulder แบบนี้หรือเปล่าที่ผมได้มองไว้ตั้งแต่แรกๆอยู่แล้วนะครับก็แผน บี ที ซี ก็ยังมีประมาณนี้นะครับถ้า บี ที ซี ได้ทำการหลุดเส้น trend line ใหญ่ตรงนี้ซึ่งแน่นอนครับ บี ที ซี เนี่ยผมได้ run trend จากเส้น trend line แนวรับตรงนี้ trend line ขาขึ้นตรงนี้เป็นการ run trend ไปตอนนี้วิ่งขึ้นมาลงมา test วิ่งขึ้นไปแนวต้านยังไม่ได้ลงมา test แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องลงมา test นะฉะนั้นผมก็เลยมองว่านะครับในการที่จะ run trend หรือหาจุดออกเนี่ยผมก็มองว่าเพื่อนๆอาจจะใช้การ run trend line ขาขึ้นแบบนี้ ถ้าเขาปิดหลุดแบบนี้คืออาจจะไม่สวยแล้วนั่นเอง หรือหลุดประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อย อาจจะไม่สวยแล้วนะครับอาจจะเริ่มเสียทรงในการ sideway ในกรอบขาขึ้นแล้ว เพื่อนๆอาจจะต้องแบ่งไม้รับมือกับความเสี่ยงไว้อยู่นั่นเอง ก็คือโซนด้านล่างที่ผมว่าไว้ ก็คือ สามหมื่นแปดพัน สามหมื่นเก้าพัน หรือหนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่น โดยประมาณ และก็โซนด้านล่างจะต้องเผื่อไว้อยู่ทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นนะครับทำไมแอดบอกว่ามันเออมันต้องขึ้นไป test แนวต้านที่ สี่หมื่นห้าพัน แน่ๆ มันก็น่าจะขึ้นแล้วนี่ ไม่ผมถึงบอกว่ายังต้องแบ่งไม้เผื่อไว้อยู่อีกละเพราะว่าความเสี่ยงนั่นแหละนะครับเพื่อนๆ ใครจะไปรู้ล่ะว่ามันจะไม่ลงนะครับ หรือใครเขารู้ล่ะว่ามันจะขึ้นแน่ๆนะครับ ผมมองว่าไม่มีใครรู้หรอกครับ ใครที่เก่งขนาดนี้เนี่ยสำหรับกองทุนเขาเนี่ยยังวางแผนรับมือกับความเสี่ยงเลยนะครับ ฉะนั้นเราเป็นนักเทรดเนี่ยหรือเป็นผู้ลงทุนรายรายย่อยนะครับเราก็ต้องวางแผนรับมือกับความเสี่ยงเช่นเดียวกันถูกต้องไหมครับ สิ่งที่ผมจะบอกว่าทำไมยังจะต้องแบ่งไม้เผื่อไว้ยังอยู่ ทั้งๆที่แอดบอกว่ามันก็น่าจะกลับตัวไปแล้วเนี่ยขึ้นไปตั้ง สี่หมื่นห้าพัน แล้วเนี่ย ทีนี้ผมจะมาพูดต่อนะครับว่าทำไมผมถึงยังบอกว่ามีโอกาสที่จะร่วงลงมาได้อยู่ ผมก็เลยจะให้เพื่อนๆดูอะไรนะครับ ใน time frame month เลยนะไอ้ time frame daily เนี่ยมีโอกาสจะกลับตัวก็จริงนะครับ เนื่องจากใน time frame daily เนี่ยเป็นส่วนย่อยใน time frame month นะครับเป็น time frame ที่ใหญ่ขึ้นถูกต้องไหมครับ ซึ่งมันก็คงจะวิ่งขึ้นวิ่งลงใน time frame month เนี่ยเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าอะไรครับแนวต้านสำคัญของ time frame month เนี่ยหรือปลายไส้เทียนเดิมเนี่ย สี่หมื่ หมื่นห้าพัน โดยประมาณนะครับ หรือถ้าไปดูย่อยใน time frame day เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ สี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นห้าพัน อ่า สี่หมื่นห้าพัน ก็คือเป็นแนวต้านที่เราได้ว่าไว้นั่นแหละก่อนหน้านี้เนาะใน time frame daily ที่ผมบอกว่ามีโอกาสขึ้นไปถึงนะครับ ซึ่งจะเป็นแนวต้านของเส้น อี เอ็ม เอ พอดีด้วยเห็นไหมครับ เพื่อนๆก็จะเห็นชัดเจนว่าทำไมถึงต้องเป็น สี่หมื่นห้าพัน ถ้าเราดูย่อยลงมานะครับ ก็จะเป็นแนวต้านสำคัญ ที่ผมมองว่ามีโอกาสจะขึ้นไป test นะครับ เพื่อเป็นการทำให้ Head and Shoulder อย่างที่เราได้ว่ากันไว้เนาะแบบนี้ครับ แล้วปิด confirm แล้วเบรกขึ้นไปบริเวณประมาณ สี่หมื่นแปดพัน โดยประมาณในเป้าถัดๆไป ทีนี้เอาละเรามาพูดใน time frame มันกันต่อว่าทำไมผมถึงบอกว่ายังต้องแบ่งไม้เผื่อไว้อยู่ เพราะว่าในภาพใหญ่เนี่ยมันยังไม่ได้ดูสวยงามหรือสวยหรูแต่อย่างใดนะครับ ถึงจะเป็นอะไรครับ ถึงจะเป็นในส่วนของ Hidden Bullish Divergence จากราคาสูงขึ้นแต่โมเมนตัมต่ำลง แต่ว่าสิ่งอย่างน่าที่ยังน่ากังวลอยู่ก็คืออะไรครับ แมค ดี ตัดลงนะครับ Sto ตัดลงยังไม่ได้ปักหัวขึ้นเลย แล้ว อาร์ เอส ไอ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับว่ายังวิ่งอยู่ในกรอบของ Channel ขาลง ยังไม่ได้เบรกขึ้นเลยด้วยซ้ำฉะนั้น อาร์ เอส ไอ อาจจะกัดกลับขึ้นไป take เล็กๆน้อยๆเป็นแนวต้านในกรอบของขาลง และร่วงลงมาต่อแบบเนี้ย ฉะนั้นใน time frame มันเนี่ยก็ยังมีโอกาสปรับตัวเล็กๆน้อยๆนะครับในแท่งเทียนของ time frame มันของเขานั่นแหละ และก็ยังมีโอกาสปรับตัวลงมาได้อีกอยู่ ยังมีโอกาสอีกอยู่นะครับ จนกว่าอะไรครับ จนกว่า แมค ดี จะเปลี่ยนสัญญาณ หรือเป็นเหมือนการตัดลงหลอกๆเล็กๆน้อยๆถูกต้องไหมครับ เหมือนอย่างในช่วงนี้อ่าเป็นการตัดลงหลอกๆ ลงบ้างเล็กๆน้อยๆลงพักตัวเล็กๆน้อยๆ ขนาดปิดหลุดเหนือศูนย์นะครับเนี่ยปิดต่ำกว่าศูนย์นะ ยังร่วงลงมาถึงเส้นค่าเฉลี่ยด้านล่างเลยนะ ฉะนั้นผมก็เลยนี่แหละ มันคือความเสี่ยงที่เรายังจะต้องแบ่งไม้เผื่อไว้อยู่ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยเขาจะไปเบรกตอนไหนครับเนี่ย อย่างช่วงนี้ใช้เวลานานเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดให้ โอ้โห กว่า อาร์ เอส ไอ จะเบรกเนี่ยใช้เวลาเป็นปีเลยนะครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ และอย่างช่วงนี้ล่ะ ช่วงนี้นะครับ อืม ก็ใช้เวลาเกือบปีนะครับเพื่อนๆ เกือบปีเลยนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยทำไมผมถึงบอกล่ะว่าต้องรับมือกับความเสี่ยง นี่นะครับคือสิ่งที่เพื่อนๆต้องวางแผน เพราะว่าเห็นมันขึ้นเล็กๆน้อยๆใน time frame day เนี่ยจะบอกว่ามันขึ้นแล้วขึ้นแล้วเนี่ยคือมันอยู่ที่เพื่อนๆวางแผนว่าเพื่อนๆเล่นเก็งกำไรเข้าออกเข้าออกโอเค ถ้าขึ้นแล้วใน time frame day แบบนั้นก็ถูกต้องนะครับ แต่ถ้าใครจะลงทุนในระยะยาวเนี่ย เพื่อนๆก็ต้องวางแผนแบ่งไม้ถูกต้องไหมครับ เพื่อวางแผนการเข้าซื้อว่าเราจะเข้าซื้อตอนไหนดีเราถึงจะได้กำไรนะครับ ฉะนั้นแล้วผมก็เลยมองว่ามีโอกาสอยู่ที่ บี ที ซี เนี่ยจะลงมา test สามหมื่นแปดพัน อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าการขึ้นไป test สี่หมื่นแปดพัน เนี่ยก็ใช่ว่าจะผ่านนะครับ อาจจะเป็นการขึ้นเพื่อไป test ใน short term ของ time frame มันเฉยๆก็ได้แบบนี้ แล้วลงต่อแบบนี้ก็ยังเป็นไปได้นะครับปึ๊บขึ้นแค่นี้แล้วร่วงแบบเนี้ยเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน แล้วก็จะกลายเป็น falling wedge ถูกต้องไหมครับจะกลายเป็นวิ่งเหมือน falling wedge แบบนี้แบบนี้อ่าแบบนี้ เพื่อมา test แนวรับด้านล่างแบบนี้ ก็เป็นไปได้ ยกเว้นว่าอะไรครับ ยกเว้นว่าเขาเบรกเหนือ สี่หมื่นแปดพัน ไปได้เลย หรือราคาไทยหนึ่งล้านหกแสนโดยประมาณ ฉะนั้นเพื่อนๆแบ่งไม้ตามโซนเนี้ยผมมองว่ามันเป็นโซนที่มีนัยสำคัญพอสมควร โซนที่ผมได้แบ่งไว้ให้เนี่ยก็คือ สามหมื่นแปดพัน สามหมื่นหนึ่งพัน สองหมื่นสี่พัน โดยประมาณ ซึ่งเป็นแนวรับที่สำคัญตามเส้นค่าเฉลี่ยนั่นเอง ที่ในอดีตเนี่ยเขาเคยลงมา test นั่นเองนะครับ ผมก็มองว่าโซนนี้มันน่าสนใจ หรือราคาไทยก็คือไม้สุดท้ายล่างสุดก็คือ แปดแสน ไม้รองลงมาก็คือ เก้าแสนแปดหมื่น และราคาช่วง short term ก็คือ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่น โดยประมาณนะครับ ฉะนั้นแล้วเพื่อนๆวางแผนรับมือกับความเสี่ยงให้ดี แต่ผมมองว่าโซนที่วัดใจสุดๆเนี่ยก็คือถ้าหลุด สี่หมื่น แล้วเนี่ยผมมองว่าคงจะไม่สวยแล้วนะครับในช่วงนั้นเนาะ ฉะนั้นแล้วเพื่อนๆวางแผนให้ดีนะครับ ถ้าหลุดใน time frame daily เนี่ยใครรับมือกับความเสี่ยงได้น้อย เพื่อนๆก็อาจจะต้องออกมาก่อน ซึ่งผมมองเป้าไป short term ไปที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพันหกร้อย และก็ สี่หมื่นแปดพัน ซึ่งราคา สี่หมื่นแปดพัน เนี่ยจะไปตรงกับแนวต้านของ time frame มันพอดีนะครับ และเพื่อนๆก็ใช้การ run trend นะครับอ่าเป็นเส้น trend line ขาขึ้นแบบนี้ ถ้าหลุดก็อาจจะต้องออกมาพิจารณาก่อน วางแผนใหม่ก่อนอะไรแบบนี้เนาะ เพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เผื่อเขาไม่ได้เป็น head and shoulder ขึ้นมาก็แล้วร่วงลงมาแบบนี้แทน อ่า เป็น channel ขาลงแบบนี้แทน ก็เป็นไปได้ ฉะนั้นก็ผมมีแผนประมาณนี้เนาะ วางแผนให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นมุมมองของผมนะครับ เอาละครับ เพื่อนๆผมก็มีมุมมองประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมพูดมันจะถูกนะครับ การกลับตัวของ Bitcoin ในวันนี้ผมก็มองว่ามันเป็นการกลับตัวในภาพ short term ฉะนั้นแล้วเราต้องไปดูบริเวณแนวต้านสำคัญที่ผมได้บอกไปนะครับ เพื่อนๆลองเอาไปพิจารณาวางแผนรับมือกับความเสี่ยงดูนะครับ ซึ่งถ้าใครมีความคิดเห็นยังไง สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับผมไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลย และอย่ากดข้ามโฆษณาผมนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับ ได้มีกำลังใจทำคลิปต่อ ผมตั้งใจทำทุกคลิปและอยากให้เพื่อนๆได้ตังค์ ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ